ทำให้ มนุษย์เรามีชีวิตคงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะตัดขาดจากธรรมชาติ
พิธีกรรมกินข้าวใหม่ หรืออั้งมึงซั่งเนี่ยเป็นความเชื่อของคนกะเหรี่ยงเรา ว่ามนุษย์เราเนี่ย เราต้องกินข้าวแล้วก็ในรอบปี ก่อนที่จะทำไร่ข้าวเนี่ยจะมีการตามความเชื่อก็คือจะมีการทำ ค้นหาพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่หมุนเวียนกันอยู่เนี่ยแล้วก็ ขออนุญาตต่อแม่ธรณีก็คือซ่งธรีเริ่มตั้งแต่การขออนุญาตแม่ธรณี ขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางเทพารักษ์อะไรต่างๆเพราะว่ามันจะต้องมีการฟันมีการจุดไล่ มีการทำอะไรซึ่งอาจจะไปรบกวนสรรพสิ่งที่อยู่ในที่ในบริเวณนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้รุกขเทวดาไม่ว่าจะเป็นมดหนูแมลงหรือแม้แต่แม่ธรณีนะครับก็คือกะเหรี่ยงจะเรียกซ่งธรีครับ
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อการศรัทธาที่มีต่อพระแม่โพสพซึ่ง จะสะท้อนจากสิ่งที่ทำทุกๆปีทุกครั้งที่ทำนั้นให้กับลูกหลานให้กับญาติมิตรได้รับรู้ ให้กับชุมชนได้รับรู้ถึงสิ่งที่ทำมาซึ่ง เป็นเป็นสิ่งที่ นึกถึงบุญคุณคุณของของพระแม่พระแม่โพสพตรงนี้นะครับ
ถ้าวัฒนธรรมของกะเหรี่ยงราชบุรีเพชรบุรีทางแถบเนี้ยในสมัยก่อนจะทำเป็นแบบปัจเจกบ้านใครบ้านมันพิธีกรรมส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆเนี่ยต่างคนต่างทำแล้วก็การปลูกข้าวไร่น้อยลง ผู้นำชุมชนของเราเราก็เลยมาคิดกันว่าเอ๊ะมาทำร่วมกันเลยดีกว่ามันจะได้มีพลังแล้วก็จะได้มีพิธีการตรงไหนที่ตรงไหนที่ดีเราก็เอามาเข้ามาตรงไหนบางทีเพราะการบอกกล่าวเป็นปัจเจกเป็นแต่ละครอบครัวเนี่ย หลักๆจะเหมือนกันแต่ว่าส่วนย่อยอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็มาปรับปรุงเอาแล้วก็มาทำร่วมกันมันก็เป็นการรักษาวัฒนธรรมความเชื่อที่ดีงามที่ไม่ไม่ได้ไปทำร้ายใคร
ขั้นตอนกินข้าวใหม่ก็ต้องเริ่มจากการเตรียมอาหารข้าวหวานวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องครัวเครื่องมือเครื่องไม้ทำกินของเกษตรกรรมที่ที่ทำอยู่เอามารวมไว้เป็นที่เดียวกัน คือเป็นเป็นการนึกถึง บุญคุณหรือคุณค่าของของเหล่านั้นที่ทำให้เราได้มีข้าวไว้สำหรับจัดกินข้าวใหม่ขึ้นมา
ส่วนพิธีที่จะเลี้ยงแม่โพสพขอบคุณแม่โพสพเนี่ยในความเชื่อของคนกะเหรี่ยงก็สอบถามกันมาหลายอย่างนะครับสิ่งที่เหมือนกันคือเป็นหลักเลยก็คือแกงหอยขมเนี่ยจะต้องมี ส่วนอาหารอย่างอื่นอาจจะมีเพิ่มเติมแกงเผือกแกงมันนี่ก็จะต้องมี แล้วก็ ข้าวใหม่ แล้วก็น้ำฝนแล้วก็ ที่เป็นของหวานก็จะเป็นหมี่สิหรือข้าวปั้นที่ตำเป็นข้าวเหนียวตำกับงาคั่วครับแล้วก็มีพวกมีเถยก็คือข้าวหลามอันนี้เป็น อาหารหวานตามฤดูกาลเพราะสมัยก่อนเนี่ยจะเผาข้าวหลามกันในช่วงหน้าหนาวที่เก็บเก็บเกี่ยวข้าวใหม่แล้วเนี่ย
ในส่วนของเครื่องครัวนั้นจะต้องมี เถา นทุกันคุที่กะเหรี่ยงพูดนะแต่ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็น่าจะใกล้ใกล้เคียงกับหญ้าหญ้าลิเผาใกล้เคียงกันนะตรงนี้ใกล้เคียงกันต้องมาผูกไว้ที่อุปกรณ์หรือว่าที่เครื่องครัวเป็นหม้อไหกระทะครกอะไรพวกนี้นะครับเอามาเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะชาวกะเหรี่ยงถือว่าหญ้าลิเผานั้นเป็นหญ้าที่สูงส่งเหมือนกันคือคล้ายๆเป็นมงกุฎของแม่โพสพด้วยก็จะต้องเอามาประกอบในพิธีกรรมตรงนี้เป็นเป็นองค์ประกอบครับตรงนี้
ประเพณีนะครับความสำคัญเอาด้านหนึ่งก่อนด้านของความสัมพันธ์ในชุมชน จะมีความสำคัญในเรื่องของการรวมญาติพี่น้องกันมาช่วยกันนะครับมากินข้าวด้วยกันกินข้าวใหม่ด้วยกันมาช่วยกันเผาข้าวหลามมาช่วยกันตำมีสีมาช่วยกัน ตำข้าวเพื่อที่จะมาเลี้ยงแม่โพสพมันก็เกิดความสัมพันธ์เกิดความรักสามัคคีในชุมชนอันนี้ในส่วนของบุคคลส่วนของธรรมชาติเนี่ยถ้าเรารู้จักตอบแทนเราเข้าใจธรรมชาติแล้วก็ รู้ว่าธรรมชาติมีคุณกับเราอย่างไร เราก็จะตอบแทนเราก็รักษาธรรมชาติ
<laughs> นนมีคนเบื้องหลังยิ้มอยู่
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ามาไกมาไกก็คล้ายๆว่าไปช่วยกันเนี่ยแหละตรงนี้มันจะโยงมาถึงข้าวเจ็ดกองที่ว่าใครมาช่วยกันก็ยังมีแบ่งปันกันผมไปช่วยคุณ คุณก็แบ่งปันให้ผมคุณมาช่วยผมผมก็แบ่งปันให้คุณเราก็บางทีไม่ใช่แบ่งปันเรื่อง ข้าวอย่างเดียวยังแบ่งปันแลกเปลี่ยนพันธุ์พืชพันธุ์ผักแบ่งกันให้กันมันก็จะเกิด ความรักความสามัคคีในชุมชนแล้วก็ธรรมชาติมันก็ยังอุดมสมบูรณ์
เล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 